ไม่ต้องหาเงินเพิ่ม แค่เปลี่ยนวิธีออม ชีวิตก็เปลี่ยน คุณเคยรู้สึกไหมว่าทำไมทำงานแทบตาย แต่เงินก็ไม่พอใช้สักเดือน เงินเดือนเพิ่ม แต่เงินเก็บไม่เคยมี โบนัสออก แต่ไม่ถึงสิ้นเดือนก็หายหมด เรามักคิดว่าชีวิตจะดีขึ้น ถ้ามีรายได้เพิ่มอีกนิด แต่ความจริงแล้วต่อให้ได้เงินเพิ่มเท่าตัว ถ้านิสัยการออมยังเหมือนเดิม ชีวิตก็จะวนอยู่ที่เดิมไม่ต่างอะไรเลย คนจำนวนมากหมดแรง เพราะพยายามหาเงินเพิ่ม ทั้งๆทที่สิ่งที่ควรเปลี่ยนคือวิธีจัดการเงิน คุณไม่จำเป็นต้องมีรายได้สูง คุณไม่ต้องทำอาชีพที่สอง คุณแค่ต้องเปลี่ยนระบบการออม ให้เงินที่มีอยู่เริ่มทำงานให้คุณ มีคนจำนวนไม่น้อยที่ใช้เงินเดือนเท่าคุณ แต่กลับมีเงินเก็บหลักแสนในเวลาไม่กี่ปี พวกเขาไม่ได้เก่งกว่า ไม่ได้รวยกว่า แค่เข้าใจวิธีออมที่ถูกต้องเท่านั้นเอง เพราะชีวิตไม่ได้เปลี่ยนตอนได้เงินก้อนใหญ่ แต่มันเริ่มเปลี่ยนตั้งแต่วันที่คุณหยอดเหรียญบาทแรกลงกระปุก วันที่คุณเริ่มออมก่อนใช้ วันที่คุณเลือกจะโอนเงินเข้าบัญชีอนาคตก่อนจ่ายให้ใครทั้งนั้น วันนี้คุณไม่ต้องหาเงินเพิ่ม ไม่ต้องเหนื่อยวิ่งตามรายได้ แค่เปลี่ยนวิธีคิดเรื่องออม คุณจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงในบัญชีของตัวเอง และที่สำคัญในหัวใจของตัวเองด้วย เพราะการออมไม่ใช่เรื่องของตัวเลข แต่มันคือการบอกกับตัวเองว่า ฉันเชื่อในอนาคตของฉันมากพอที่จะเริ่มเก็บไว้ตั้งแต่วันนี้ หนึ่ง ออมก่อนใช้เปลี่ยนอนาคตได้จริง เหลือเท่าไหร่ค่อยออมคือเหตุผลที่ทำให้คนส่วนใหญ่ไม่มีวันมีเงินเก็บ เพราะความจริงคือมันจะไม่มีวันเหลือ รายได้เท่าไหร่ก็จะมีรายจ่ายตามเท่านั้น บางคนได้หมื่นก็หมดหมื่น ได้สองหมื่นก็หมดสองหมื่น เพราะเราใช้ก่อนออมมาทั้งชีวิต แต่คนที่ชีวิตเริ่มมั่นคง เขาแค่กลับวิธีคิดง่ายๆ จากออมเมื่อเหลือเป็นเหลือเมื่อออมแล้ว ลองคิดดูนะครับ ถ้าคุณได้เงินเดือน สองหมื่น บาท แล้วตัดออมไว้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือ สองพัน บาทต่อเดือน ใน หนึ่ง ปีคุณจะมีเงินเก็บ สองหมื่นสี่พัน บาท ใน ห้า ปีคุณจะมีเงินแสน โดยไม่ต้องทำงานเพิ่มแม้แต่นิดเดียว เพียงเพราะคุณจ่ายให้ตัวเองก่อน สิ่งนี้เรียกว่าระบบออมก่อนใช้ มันไม่ใช่เรื่องของจำนวนเงิน แต่มันคือวินัยและระบบ คนรวยไม่ได้รวยเพราะหาเงินเก่งกว่าเสมอไป แต่เพราะเขารู้ว่าต้องเก็บอย่างไรให้เงินอยู่กับเขานานที่สุด เคล็ดลับเล็กๆ คือ ต้องระบบโอนอัตโนมัติหลังเงินเดือนเข้า ไม่ต้องรอแรงบันดาลใจ ไม่ต้องคิดว่าจะออมดีไหม เพราะถ้าให้สมองคิด เรามักหาข้ออ้างไม่ออมเสมอ ออมก่อนใช้คือการสร้างอนาคตของตัวเองด้วยมือ ไม่ต้องรอใคร ไม่ต้องมีเงินเยอะ แต่ต้องเริ่มก่อน เพราะเมื่อคุณเริ่มออม คุณไม่ได้แค่เก็บเงิน คุณกำลังเก็บความมั่นคงในใจเอาไว้ด้วย สอง. บัญชีออมแยกป้องกันเงินหาย หลายคนอุตส่าห์ตั้งใจออม แต่สุดท้ายเงินก็หายไปแบบไม่รู้ตัว ไม่ใช่เพราะไม่มีวินัย แต่เพราะเอาเงินออมไว้รวมกับเงินใช้ เมื่อเงินอยู่ในบัญชีเดียวกัน สมองเราจะมองมันเป็นเงินเหลือ และเมื่อเห็นยอดในบัญชีเยอะ เราจะรู้สึกว่าใช้ได้อีกหน่อยไม่เป็นไร สุดท้าย เงินที่ตั้งใจเก็บก็ละลายหายไปในสิ้นเดือน ถ้าคุณอยากเห็นเงินออมจริง ๆ จงแยกบัญชีออกจากกันให้ชัดเจน เริ่มง่ายๆ แค่ สาม บัญชีหลัก หนึ่ง. บัญชีรายจ่ายจำเป็นสำหรับของที่ต้องใช้ในแต่ละเดือน เช่น ค่าอาหาร ค่าเดินทาง ค่าเช่า สอง. บัญชีออมระยะยาว เงินที่ตั้งใจเก็บ ไม่แตะ ไม่ถอน สาม. บัญชีฉุกเฉิน ไว้กันเหตุการณ์ไม่คาดคิด เช่น เจ็บป่วย รถเสีย หรือตกงาน เมื่อคุณแยกบัญชีออกจากกัน สมองจะเริ่มเคารพเงินแต่ละก้อน คุณจะรู้ว่าอะไรใช้ได้ อะไรห้ามแตะ และเมื่อเห็นยอดบัญชีออมเพิ่มขึ้นเดือนละนิด เดือนละนิด คุณจะเริ่มอยากรักษามันไว้ การแยกบัญชีจึงไม่ใช่เรื่องยุ่งยาก แต่เป็นการจัดระบบชีวิต เหมือนแยกหัวใจออกจากอารมณ์ เพราะคนส่วนใหญ่ใช้เงินด้วยความรู้สึก แต่คนที่มีเงินเก็บใช้เงินด้วยระบบ จำไว้นะครับ เงินไม่ได้หายเพราะเราใช้เก่ง แต่มันหายเพราะเราไม่รู้ว่าเงินอยู่ตรงไหน ถ้าวันนี้คุณเริ่มแยกบัญชีออกมาได้ นั่นคือก้าวสำคัญของการเปลี่ยนจากชีวิตใช้ไปวันๆ มาเป็นชีวิตที่เริ่มเห็นอนาคตตัวเองชัดขึ้น สาม. เปลี่ยนเงินรั่วให้กลายเป็นเงินเก็บ เงินเดือนออกวันแรก แต่ยังไม่ถึงกลางเดือน เงินก็เริ่มหาย หลายคนสงสัยว่าเงินไปไหนหมด ทั้งที่ไม่ได้ซื้อของใหญ่ ไม่ได้เที่ยวหรู ไม่ได้ฟุ่มเฟือย แต่พอสิ้นเดือนเหลืออยู่ไม่กี่ร้อยเสมอ ความจริงคือเงินไม่ได้หายไปไหน แต่มันรั่วออกทีละนิดทุกวัน กาแฟแก้วละ หกสิบ บาทวันละแก้ว เท่ากับเดือนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ขนมจุกจิกวันละ สี่สิบ บาท เท่ากับเดือนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท ของออนไลน์เล็กๆ น้อยๆ อีกเดือนละ ห้าร้อย รวมแล้วกว่า สามพันห้าร้อย บาท ใน หนึ่ง ปี เท่ากับ สี่หมื่นสองพัน บาท นี่แหละ เงินรั่วที่เรามองข้าม ถ้าคุณแค่เปลี่ยนจากการใช้เล็กๆ เหล่านี้ มาออมลงบัญชีอนาคตแทน คุณจะมีเงินเก็บเพิ่มขึ้นทันที โดยไม่ต้องทำงานเพิ่มเลย ลองเริ่มจากสิ่งง่ายๆ ตั้งบัญชีเงินรั่วในมือถือ แล้วโอนเข้าทุกครั้งที่คุณอยากซื้อแต่ยังไม่ซื้อ เช่น วันนี้จะสั่งชานม หกสิบห้า บาท แต่เปลี่ยนใจไม่ซื้อ โอนเข้าบัญชีแทน สิ้นเดือนคุณจะตกใจว่าได้เงินออมเพิ่มกว่าที่คิด เงินรั่วเล็กๆ นี่แหละ คือศัตรูเงียบของทุกคน แต่ถ้าคุณจับมันได้แล้วเปลี่ยนทิศทาง มันจะกลายเป็นพลังที่สร้างชีวิตใหม่ให้คุณได้ เพราะคนมีเงินเก็บไม่ได้เริ่มจากรายได้สูง แต่เริ่มจากการเห็นค่าแม้แต่บาทเดียวที่เคยรั่วไป เมื่อคุณเริ่มรู้ว่าเงินรั่วอยู่ตรงไหน คุณก็เริ่มควบคุมชีวิตตัวเองได้อีกครั้ง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพทางการเงินที่แท้จริง สี่. ออมแบบเห็นผล ต้องมีเป้าหมาย ไม่มีใครออมเงินได้นาน ถ้าไม่รู้ว่าออมไปเพื่ออะไร เพราะการออมโดยไม่มีเป้าหมาย เหมือนการเดินทางโดยไม่มีจุดหมาย เดินไปเรื่อยๆ แล้วเหนื่อย จนสุดท้ายก็เลิกกลางทาง คนที่ออมสำเร็จไม่ได้เก็บเพราะอยากมีเงินเยอะ แต่เพราะเขารู้ว่าเงินนั้นจะพาเขาไปที่ไหน ลองถามตัวเองดูสิว่า คุณอยากออมเพื่ออะไร เพื่อมีเงินเก็บก้อนแรกในชีวิต เพื่อปลดหนี้ที่ค้างมานาน เพื่อไม่ต้องกลัวเวลาป่วย หรือเกษียณ หรือเพื่อได้มีชีวิตที่ไม่ต้องขอใครในยามแก่ เมื่อคุณตอบได้ชัด การออมจะไม่ใช่เรื่องฝืนใจอีกต่อไป เพราะทุกบาทที่คุณเก็บจะมีความหมายอยู่เบื้องหลัง สมองมนุษย์จะทำงานเมื่อมีเป้าหมายชัด เช่น คุณตั้งใจเก็บเงิน หนึ่งแสน บาทใน สอง ปี คุณจะเริ่มคิดเองว่า ต้องออมเดือนละเท่าไหร่ ต้องลดค่าอะไร พลังใจจะเกิดขึ้นทันทีที่เห็นยอดเงินค่อยๆ ขยับ จากหลักร้อย เป็นหลักพัน แล้วกลายเป็นหลักหมื่น อย่ากลัวว่าเป้าหมายจะใหญ่เกินไป เพราะเป้าหมายใหญ่เริ่มจากก้าวเล็กเสมอ และทุกก้าวของคุณจะค่อยๆ เปลี่ยนความคิดจากคงทำไม่ได้ เป็นใกล้แล้วอีกนิดเดียวจำไว้นะครับ การออมไม่ใช่การแข่งขันกับใคร แต่มันคือการเดินทางกลับไปหาความมั่นคงของตัวเอง เมื่อคุณมีเป้าหมายที่ชัด ทุกบาทที่เก็บจะมีพลังมากกว่าเดิมหลายเท่า ห้า. ลงทุนในตัวเอง เท่ากับออมแบบทวีค่า หลายคนคิดว่าการออมคือการเก็บเงินไว้เฉยๆ แต่จริงๆ แล้วการออมที่ดีที่สุดไม่ใช่แค่เก็บเงินให้ได้ แต่คือทำให้เงินที่เก็บเติบโตขึ้นได้ด้วย และการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงที่สุดในชีวิต ไม่ใช่หุ้น ไม่ใช่ทองคำแต่คือการลงทุนในตัวเราเอง เพราะถ้าคุณเก่งขึ้น เงินก็จะไหลเข้ามาเองโดยธรรมชาติ ถ้าคุณมีทักษะใหม่ คุณจะไม่กลัวตกงาน ถ้าคุณรู้จักบริหารเงิน คุณจะไม่กลัวรายได้น้อย การออมที่ดีจึงไม่หยุดอยู่แค่การเก็บ แต่มันคือการใช้เงินบางส่วนเพื่อพัฒนาอนาคตของตัวเอง เช่นซื้อหนังสือดีๆ อ่าน เดือนละเล่ม ลงคอร์สออนไลน์ที่ช่วยเพิ่มรายได้ หรือเรียนรู้การลงทุนพื้นฐานเพื่อให้เงินทำงานแทนเรา แม้จะเป็นเงินแค่ไม่กี่ร้อยต่อเดือน แต่มันคือการออมในรูปแบบความรู้และโอกาส ซึ่งทบต้นในชีวิตได้มากกว่าดอกเบี้ยธนาคารหลายเท่า และเมื่อคุณเริ่มเห็นผลจากการลงทุนในตัวเอง คุณจะรู้ว่าความมั่นคงทางการเงิน ไม่ได้เริ่มจากจำนวนเงินในบัญชี แต่มันเริ่มจากศักยภาพในตัวคุณ เพราะคนที่ออมเก่งที่สุด คือคนที่ไม่หยุดพัฒนา คนที่รู้ว่าเงินจะมีค่าแค่ไหน ขึ้นอยู่กับเจ้าของเงินจะใช้มันอย่างไร อย่ากลัวการเริ่มต้นเล็กๆ เพราะทุกการออม ทุกการเรียนรู้ คือการต่อยอดให้ชีวิตคุณเติบโตอย่างยั่งยืน และนี่แหละคือออมแบบทวีค่าที่แท้จริง
เริ่มวันนี้แม้จะช้า ยังดีกว่าแก่แล้วไม่มีแม้แต่ทางเลือก ชีวิตไม่เคยสาย ถ้าคุณยังกล้าเริ่ม อย่ากลัวว่าตอนนี้จะช้าเกินไป เพราะสิ่งที่น่ากลัวกว่าความช้า คือไม่เริ่มเลย หลายคนหมดโอกาสในชีวิต ไม่ใช่เพราะไม่มีเวลา แต่เพราะมัวแต่รอวันที่พร้อม วันที่ไม่มีอยู่จริง อย่ารอให้ถึงวันที่ร่างกายไม่ไหว อย่ารอให้หมอบอกว่าต้องพักแล้ว อย่ารอให้เงินหมด แล้วค่อยคิดอยากออม เพราะตอนนั้นคุณจะรู้ว่าเวลาที่เสียไป ไม่มีอะไรมาซื้อคืนได้เลย เริ่มวันนี้แม้เพียงเล็กน้อย ก็มีค่ามากกว่าการไม่เริ่มเลย เริ่มออมเล็กๆ ก็ยังดีกว่า ปล่อยให้รายจ่ายกลืนอนาคต เริ่มเดินวันละนิดก็ยังดีกว่า รอให้ป่วยแล้วค่อยรักษา เริ่มวางแผนชีวิตวันนี้ก็ยังดีกว่า รอให้ทุกอย่างพังแล้วค่อยหาทางแก้ เพราะทุกวันที่คุณยังมีแรง ยังมีสติ ยังมีเวลา คือของขวัญชิ้นใหญ่ที่สุดที่ชีวิตมอบให้ อย่าใช้มันไปกับการผัดวันประกันพรุ่ง อย่าให้ความกลัวขโมยโอกาสในชีวิตคุณไปอีกวัน วันหนึ่ง คุณจะหันกลับมามอง และพูดกับตัวเองเบาๆว่า ดีแล้วที่วันนั้นฉันไม่รออีกต่อไป เริ่มวันนี้ไม่ต้องใหญ่โต ไม่ต้องสมบูรณ์ แค่เริ่มด้วยใจที่อยากเปลี่ยน เพราะเมื่อคุณกล้าเริ่ม ชีวิตจะเริ่มเปลี่ยนทันทีจำไว้นะ ทุกวินาทีที่ยังไม่สาย คือโอกาสที่จะสร้างชีวิตใหม่ได้เสมอ เริ่มวันนี้ แม้จะช้า ยังดีกว่า แก่แล้วไม่มีแม้แต่ทางเลือก